ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่ สนับสนุนผลไม้ออนไลน์ให้กับน้องพลายดัมโบ้นะครับก็ต้องขอบพระคุณอย่างมากนะครับนี่พลายดัมโบ้ ดัมโบ้ว่าหิวแล้วนะครับก็ต้องขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อ่าผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่ ไม่ได้ทุกคนครับเดี๋ยวผม เขียน ชื่อของแม่แม่แต่ละท่านนะครับที่อุดหนุนให้กับ น้องพลายดัมโบ้กับแม่ไว้ในใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ นี่น้องบอกว่าหิวแล้วนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่สำหรับความน่ารักของพลายดัมโบ้กับแม่บูนะครับนี่เดี๋ยวให้ผู้ช่วยไปป้อนให้แล้วนะครับนี่ผลสำหรับผลไม้ออนไลน์นะครับดัมโบ้ว่าหิวแล้วนะครับนี่ นี่ดัมโบ้ได้กินแล้วนะครับสำหรับผลไม้ออนไลน์นั้นออนไลน์นะครับมีทั้งอ้อยมีทั้งกล้วยนะครับ นี่ นานๆทีนะครับน้องจะได้กินนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้อง อ่าเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ อ่า ช่วงนี้น้องค่อนข้างที่จะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนื่องจากอ่าอาหารที่ เราปลูกไว้ให้นั้น อ่ายังไม่โตพอนะครับเราต้องเลยต้องเข้าไป ให้น้องนั้นเข้าไปอยู่ในป่าก่อนนะครับ หากินกับธรรมชาตินะครับ ที่น้องอ้วนแล้วก็สมบูรณ์แบบนี้ก็เพราะธรรมชาตินี่แหละนะครับที่ช่วย หล่อเลี้ยงชีวิตของ น้องพลายดัมโบ้กับแม่นะครับ นี่สำหรับผลไม้ออนไลน์ที่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนั้นได้ช่วยอุดหนุนให้กับน้องพลายดัมโบ้กับแม่นะครับ นี่ แยกกันกินแล้วนะครับพลายดัมโบ้กับแม่ ก็ขอบพระคุณอย่างมากนะครับที่ ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับน้องพลายดัมโบ้ กับแม่บุญ นานๆทีนะครับน้องจะได้กินนะครับเพราะว่าปกติแล้วน้อง อ่าไม่ค่อยได้กินนะครับ อ่าที่ได้กินก็จะมีแต่หญ้าเนเปียนะครับแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ อ่าแต่ว่า วันนี้นะครับอ่าเป็น วันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับที่แม่แม่ เอฟ ซี นั้น อ่า ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับน้องน้องก็เลยได้กินผลไม้นะครับ เช่นอ้อยกล้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอย่างมากนะครับ นี่สำหรับความน่ารัก ของพลายดัมโบ้ นี่วันนี้มีผู้ช่วยนะครับมาช่วยป้อนให้พ่อควานนั้นสองคนด้วยกันนะครับ เนื่องจากพ่อควานนั้นอ่า ยืนนานยังไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ายังปวดขาอยู่นะครับ ช่วงนี้ ขึ้นขึ้นลงลงดอยบ่อยนะครับก็เลยปวดขาหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านตัดไปได้ไม่นานนะครับก็เลยต้อง เซฟตัวเองไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ ความห่วงใยของแม่ๆแต่ละท่านด้วยนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอย่างมากนะครับ เวลาน้องได้กินแล้วน้องจะมีความสุขมากนะครับ ดูจากลักษณะนิสัยแล้วน้องจะร่าเริงนะครับนี่ <coughs> ช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกด้วยนะครับส่วนพ่อควานนะครับส่วนแม่แม่ เอฟ ซี นะก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนั้นใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนค่อนข้างที่จะตกหนักและตกบ่อยนะครับ มีความน่ารักของสองแม่ลูกหลังจากตกงานนะครับก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับนี่มี อ้อยเหลือเยอะเลยนะครับ มีกล้วยก็มี อีกเยอะมากนะครับ อันนี้ไฮไลท์นะครับเมื่อวานก็ได้ไลฟ์สด ไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้ไลฟ์สดไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ แบตของพ่อกวานั้นไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่านะครับ ก็เลยต้องอ่า เซตโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ พยายามที่จะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้แม่แม่ เอฟ ซี นะได้ชมนะครับในระหว่างที่พลายดัมโบ้นั้นได้รับประทานอ่า อ้อยกับ กล้วยนะครับ ขอแม่แม่แต่ละท่านนะครับที่ ได้ ช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับ นี่หนุ่มหล่อของเราพลายดัมโบ้กับแม่บูนะครับ นี่ วันนี้มีผู้ช่วยมาช่วยก็สบายใจหน่อยนะครับ ถ้าพ่อควานป้องคนเดียวเนี่ยโอ้ลำบากแน่นะครับเพราะว่า พ่อควาน ยืนนานยังไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจากกระดูกที่หมอได้ผ่านั้น ยังไม่หายดีนะครับ วันนี้ก็มีผู้ช่วยมาช่วยป้อนนะครับผลไม้ออนไลน์นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่เมตตาน้องพลายดัมโบ้กับแม่นะครับ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของเมื่อวานนะครับ ในระหว่างที่ป้อมผลไม้ออนไลน์กับน้องพลายดัมโบ้กับแม่นะครับ ขอแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับ ผลไม้ออนไลน์นะครับ วิดีโอนะครับพ่อควานอาจจะตัดไปบางส่วนครับ เพราะว่าเนื่องจากวิดีโอยาวเกินนะครับ กลัวโหลด อัพโหลด เข้าในเพจ มันยาวเกินแล้วก็ ช้าด้วยนะครับ เพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับพ่อควานขอเลยตัดเป็นบางส่วนครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี นะได้รับชม หนุ่มหล่อของเรานะครับพลายดัมโบ้กับแม่บูนะครับ จะเห็นได้จากลักษณะหญ้าที่อยู่ข้างหลังพลายดัมโบ้นั้นยังไม่โตพอนะครับ นี่คือสาเหตุที่น้องต้องเข้าไปอยู่ในป่านะครับ แม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ ที่ผมเคยลง คลิปวิดีโอที่น้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านั้นบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าผมใช้ งา น้องช้างหนักนะครับ ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ที่เห็นในภาพนะครับ ไม่ใช่น้องช้างล่าไม้นะครับแต่ว่าเป็นการ ให้น้องช้างนะเข้าไปหากินในป่านะครับ ในภาพนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ที่น้องช้างกินหมดแล้วนะครับ แต่ว่าลักษณะก็จะเหมือนกับ ไม้ที่เคยลากเออเคย ลากนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าดูดีๆแล้วจะเป็นต้นกล้วยนะครับ ที่น้องกินหมดแล้วนะครับ นี่ แต่ว่าก็มีแม่ๆหลายๆคนนะครับ ที่เข้าใจเรานะครับ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ พ่อควาก็เลยต้องมา เข้ามาอธิบายในคลิปนี้นะครับ เผื่อแม่ๆ เอฟ ซี ที่เข้าใจผิดนะครับ นี่ ความน่ารักของพลายดัมโบ้ ในแต่ละวันนี่น้องจะกินเยอะมากนะครับ สองถึงสามร้อยกิโลกรัมต่อเชือกนะครับ ต่อวันด้วยนะครับ ถ้ารวมกันแล้วนะครับ สองแม่ลูกนี่กินหกถึงเจ็ดร้อยนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อวันนะครับ ถ้ารวมถ้าสองเชือกนะครับ ก็เลยต้อง กินเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ากระเทาะเออกระเพาะของน้องนั้นใหญ่มากนะครับ ไม่เหมือนกับวัวที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับ วัว กับพวกนี้นี่ ค่อนข้างที่จะกินน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช้าง ลักษณะแล้วจะกินเยอะมากนะครับ นี่ กินไม่หยุดนะครับสำหรับน้องช้างนะครับ นี่ กินแล้วก็กินอีกนะครับ ไฮไลท์ของ อ่า คลิปป้อนผลไม้ออนไลน์นะครับก็ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับน้องพลายดัมโบ้กับแม่นะครับนานๆทีน้องจะได้กินนะครับเพราะว่าปกติแล้วน้องก็จะ กินพืช ต้นกล้วยที่อยู่ในป่านะครับ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่น้องได้เข้าไปหากินในป่านะครับแต่ว่าเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพด้วยนะครับ อืม นี่ ขอค่อยกินไปนะครับพลายดัมโบ้ แม่บุญ บ้านของพลายดัมโบ้นั้นออยู่ ค่อนข้างที่จะห่างไกลนะครับเวลา เจ็บป่วยขึ้นมาค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับถ้าเป็นหน้าฝนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ รถใหญ่นะครับสามารถที่จะ ผ่าเข้ามาได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนี่ คือลำบากมากนะครับ นี่เต้งแล้วนะครับอารมณ์ดีนะครับเวลาได้กินนะครับขออร่อยอร่อยจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ นี่ หนุ่มหล่อของเราพลายดัมโบ้กับแม่บูนะครับ นี่แม่บูบอกว่าหิวแล้วนะครับ พอความมาป้อนเร็วๆนะครับนี่ดัมโบ้ น่ารักมากนะครับ นี่ แต่ก็ก็จะมี เอฟ ซี จาก ญี่ปุ่นนะครับ ไปติดตามพลายดัมโบ้เยอะมากนะครับแต่ว่าพอหลังจากที่กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับก็ห่างหาย ไปจาก การติดตามนะครับเพราะว่าเนื่องจากแต่ก่อนน้องเคยอยู่ในปาง ในปางแล้วก็ปางก็ เอาความน่ารักของพลายดัมโบ้นั้นส่งไปให้ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นนะครับแต่ว่า พอกลับมาอยู่ที่นี่นะครับพ่อควานเองก็ต้องดูแล เองนะครับ ซึ่งไม่มีใครช่วยดูแลนะครับช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของเพจด้วยนะครับพ่อควานก็ต้องดูแลแล้วก็คอยตอบคอมเมนต์ของแม่ๆแต่ละท่านนะครับ บางครั้งก็พ่อควานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใน บางครั้งพ่อควานตอบช้างช้างบ้างนะครับพ่อควานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า คอมเมนต์ที่แม่แม่ เอฟ ซี นั้น ได้ส่งเข้ามานั้น เยอะมากนะครับนี่ ก็ต้องขออภัยในเรื่องของ ข้อความที่แม่ๆนั้นได้ส่งเข้ามานะครับบาง บางคนพ่อควานอาจจะไม่ได้ตอบก็ได้นะครับพ่อควานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของอ่า คอมเมนต์ที่แม่ๆนั้นได้ส่งเข้ามานะครับเพราะว่าพ่อควานในบางครั้งก็ต้องเข้าไปอยู่ในป่าด้วยสัญญาณมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะครับ อ่าแล้วก็พอกลับมาถึงพ่อควานก็ต้อง ดู น้องพลายดัมโบ้อีกนะครับ ในเรื่องของคอมเมนต์ที่แม่แม่ เอฟ ซี นั้นได้ส่งเข้ามาพ่อควานอาจจะตอบไม่ครบถ้วนนะครับก็ต้องขอ ขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่ว่าพ่อควานถ้าพ่อควานมีเวลาพ่อควานก็พยายามที่จะตอบคอมเมนต์ของแม่แม่ทุกๆท่านนะครับ นี่ แม่แม่ที่อยากจะอุดหนุนผลไม้เพิ่มเติมให้กับน้องสามารถที่จะ ทักเข้ามาในเพจได้นะครับหรืออยากจะผลไม้อ่าเป็น เค้ก อ่า โต๊ะจีนกับพวกนี้นะครับสามารถที่จะทักเข้ามาในเพจได้นะครับเดี๋ยวพ่อควานจะ อ่าหาผลไม้มาจัดให้นะครับขอแม่ๆนะครับ อ่าสำหรับแม่ๆที่อยากจัด เป็นเค้กผลไม้ โต๊ะจีนให้กับน้องนะครับสามารถที่จะ ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะจัดเตรียมให้นะครับ นี่โอ้หวัดดีอย่าสวยเลยนะครับพลายดัมโบ้นะครับ หนุ่มหล่อของเรานะครับนี่ ดัมโบ้ว่าหิวแล้วนะครับ กินไม่หยุดนะครับในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง save ความปลอดภัย ด้วยนะครับ การเข้าใช้การเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับมันก็ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับของน้องช้างนะครับ ข้อดีก็คืออ่าน้องได้กินอิ่มนะครับแล้วก็น้องได้กินพืชหลายๆชนิดนะครับ อ่า แต่ว่าข้อเสียก็คืออ่าน้องค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชำนาญสัก เหมือน ช้างป่านะครับแต่ว่าพลายดัมโบ้กับแม่ค่อนข้างที่จะเริ่มโอเคและครึ่งแล้วนะครับเพราะว่าน้องกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน เกือบสามปีแล้วนะครับน้องค่อนข้างที่จะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของ การใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับ สุขภาพของน้องช้างเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เวลาป่วยขึ้นมาพ่อควานก็ต้องพา ก็ต้องพาไปหาหมอนะครับถ้าไปไม่ได้ก็ต้องให้หมอ เข้ามาหาน้อง พลายดัมโบ้นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งครับที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับน้องพลายดัมโบ้กับแม่นะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ